ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปที่ไหนดีนะความจริงนี่วันนี้นะครับ มันมีเรื่องอยู่ที่ว่า อยากจะกินอะไรบางอย่าง นะ วันนี้ผมก็เดินทางด้วยเจ้า Yamaha Aerox 155 ของผมนี่เองนะครับ รถที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี้ขับไปทำงานทุกวันนี่แหละนะ สภาพก็จะดูมอมแมมนิดหน่อยนะครับ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าเนี่ย คือผมมันไปเปิด IG นะฮะแล้วก็เห็นของ IG ของน้องลิซ่านะครับกำลัง ม้วนเจ้าโรตีสายไหมอยู่นั่นเอง อ้อเห็นแล้วก็อยากจะกินขึ้นมาทันทีนะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่านะครับ แค่น้องม้วนโรตีสายไหมเนี่ยจะทำให้ยอดขายของโรตีสายไหมเนี่ยถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับ อ่ะความจริงผมก็อยากกินเองด้วยเลยแหละ ก่อนอื่นก็แวะเติมน้ำมันกันสักหน่อยนะครับ น้ำมันก็ถูกลงมาเยอะแล้วนะครับ เอาวันที่ผมเติมนี่ก็อยู่ที่ประมาณ 38 ปลายๆนะครับ เกือบ 39 บาทนะ ก็ผมก็เดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็ใช้เส้น 347 นี่แหละนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นถนนที่โล่งนะ ก็สามารถทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ขี่เร็วอะไรมากมายครับ ขี่ชิวๆชมวิวไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็อยากจะบอกอะไรไว้สักนิดนึงนะครับว่าถนนเส้นนี้นะครับรถใหญ่วิ่งเยอะนะครับรถ10ล้อรถพ่วงเนี่ยวิ่งกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็อยากจะให้เพื่อนๆถ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาก็อยากจะให้เพิ่มความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถใหญ่เยอะมากจริงๆนะครับ มาถึงที่อยุธยานะครับ ประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ ก็หาอะไรกินก่อนแล้วกันนะครับ ข้าวยังไม่กินตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ก็แวะที่ ก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งภายในก็มีที่จอดรถนะครับ ได้ประมาณสัก 30-40 คันนี่แหละนะ บรรยากาศภายในร้านครับก็มีชั้นล่างใต้ถุนนะครับ แล้วก็ชั้น2นะครับ ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นโซนห้อยขานะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าที่นี่นะครับไม่รับจองทางโทรศัพท์นะครับ walk in อย่างเดียวครับ แล้วก็ต้องมาต่อคิวนะฮะถ้าคุณจะนั่งโซนห้อยขานะครับ บรรยากาศในร้านนะครับก็ชิลๆครับลมพัดเย็นดีครับ มีลมพัดตลอดนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ กินไปดู วิวไปนะครับ วันนี้ผมสั่ง เป็นก๋วยเตี๋ยว เรือนะครับ ก็มีบะหมี่แห้งนะครับ แล้วก็มีเส้นเล็กน้ำตกนะครับ เพิ่มไข่ยางมะตูมไปด้วยนะครับ แล้วก็ สั่งก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมาด้วยนะครับ โอ้จะกินอะไรเยอะแยะเนี่ยผม <laughs> เท่านั้นยังไม่พอครับต้องเพิ่มสเต็กเข้าไปอีกครับ อยากจะผ่ากระเพาะตัวเองเหลือเกินนะครับไม่รู้ว่าจะกินอะไรนักหนานะฮะ ซึ่งในร้านนี้ก็ ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะครับก็มีอาหารพวกอื่นๆด้วยนะครับอย่างที่เห็นไปก็พวกสเต็กนะครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อมีส้มตำนะ อาหารไทยเยอะแยะไปหมดนะครับ แล้วก็น้ำ ปรับอารมณ์ก็มีเหมือนกันนะครับ <laughs> ถ้าอยากจะลอง ชิมนะครับมานั่งชิลๆดื่มน้ำปรับอารมณ์กันไปนะครับ ส่วนรสชาติเนี่ยอันนี้ผมขอไม่คอมเมนต์แล้วกันซึ่งมันอยู่แล้วแต่ว่า ใครจะถูกใจไม่ถูกใจถูกลิ้นไม่ถูกลิ้นนะฮะแล้วก็ลองมาแวะมาชิมกันเองแล้วกันนะครับ ว่าด้วยสถานที่ท่องเที่ยวในอยุธยาเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องวัดอยู่แล้วนะครับก็มีหลายร้อยวัดเลยทีเดียวนะครับก็ ผมก็เที่ยวมาเยอะแล้วเหมือนกันก็อยากจะ ฉีกอะไรที่มันจำเจบ้างฮะไปเที่ยวอะไรที่มันไม่ใช่วัดดูบ้างนะครับ ก็ผมก็ขับออกมานอกเมืองสักเล็กน้อยนะฮะ ประมาณสัก10 กิโลนะครับ ผมก็มาถึงที่ หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ นี่ เป็นหมู่บ้านโบราณนะครับสมัยอยุธยานะครับที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยได้มาตั้งอาศัยอยู่นะครับ ซึ่งภายในเนี่ยก็มีให้เช่าชุดญี่ปุ่นนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปนะครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศนะ ผู้ใหญ่100เด็ก50แล้วก็ชุดกิโมโนนะครับก็ชั่วโมงละ200ก็จะแพงหน่อยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นต้นไผ่นะครับที่มีการเขียนข้อความต่างๆนะครับขอพรต่างๆนะครับ ใครมาก็แวะมาเขียนกันได้นะ นี่ผมชอบอันนี้มากเลย นะครับ ขอให้เจอเนื้อคู่เร็วๆนะครับไม่อยากขึ้นคาน <laughs> วัดสั้น แล้วก็ขอให้เจ้าของข้อความนะครับสมหวังนะครับในข้อความที่เขียนไปนะ มีภาษาญี่ปุ่นด้วยก็คงจะเป็นคนญี่ปุ่นที่มาเที่ยวนะครับ สำหรับอาคารที่จัดแสดงนะครับก็จะมี2อาคารหลักๆด้วยกันนะครับ อาคารแรกที่ผมเข้าไปก็จะเป็น เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ หมู่บ้านญี่ปุ่นนะครับ ก็สามารถเดินนะครับอ่านความรู้นะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ต่างๆได้นะครับ ก็จะมีพวก ข้าวของเครื่องใช้โบราณนะครับ สำหรับเรื่องอาหารการกินนะครับไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่มีบริการนะครับออกบูธโดยโออิชินะครับมีแซลมอนซาซิมิแล้วก็อาหารญี่ปุ่นมากมายนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะครับอาหารอื่นๆก็มีนะครับ เช่นมีทรงเครื่องนะครับ ผลไม้สดนะครับไข่นกกระทา หรือแม้กระทั่งชากาแฟก็มีให้รับประทานเช่นกันนะครับ เมื่อซื้อแล้วเราก็นำมารับประทานที่โซนที่เขาจัดไว้ให้นะครับ ร่มรื่นเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาคารนะครับที่จัดแสดงนิทรรศการอยู่นะครับ ข้างในครับก็จะเป็น ข้าวของเครื่องใช้นะครับ วิถีขนบธรรมเนียมประเพณีของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มีวิดีทัศน์นะครับฉายให้ความรู้ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ เดินไปเดินมาเนี่ย ผมก็มาสะดุดตานี่ครับ หุ่นขี้ผึ้งนะฮะ ไม่ใช่ใครอื่นนะครับ นางคือท้าวตองกีมานั่นเองนะครับ ก็เป็นเจ้าตำรับขนมไทยในหลายๆอย่างนะครับ เช่นทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะครับ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไม นางตองกีมาเนี่ยถึงมาอยู่ในหมู่บ้านญี่ปุ่นได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนางตองกีมาเนี่ยนะครับเป็นลูกครึ่งโปรตุเกสญี่ปุ่นนะครับ บิดามารดาของนางนะครับก็อพยพมาจากญี่ปุ่นนะครับมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นใน สมัยอยุธยา ในแผ่นดินของ พระนารายณ์มหาราชนั่นเอง โดยภายในหมู่บ้านนะครับก็จะมี สถานที่นะครับ จุดถ่ายรูปต่างๆนะครับ ในหลายๆที่นะครับสวยงามนะครับ ก็ลองเดินลองชมแล้วก็ลองเลือก จุดถ่ายกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ ซึ่งจริงแล้วนะครับไม่ไกลจากที่นี่นะฮะก็จะมีหมู่บ้านฮอลันดานะครับแล้วก็หมู่บ้านโปรตุเกสนะครับ แต่ว่าทั้งสองหมู่บ้านนี้ยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ไปนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้านะถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวผมจะพาไป ก่อนกลับนะครับผมก็เข้าไปในช็อปนะครับก็จะมีของที่ระลึกต่างๆ นะครับเกี่ยวกับ เครื่องรางโชคลาภนะครับของชาวญี่ปุ่นนะครับมีจัดจำหน่ายนะครับในช็อป ก็สามารถมาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ ถูกใจสายมูแน่นอนนะครับ <laughs> แล้วผมก็ลอง แอบแวะไปดูที่หมู่บ้านฮอลันดานิดนึงครับซึ่งเขาก็ยังไม่เปิดแหละนะครับก็ได้แค่ถ่าย รูป พวกเรือโบราณมาได้แค่นั้นเองนะครับก็ยังปิดปรับปรุงอยู่นะครับ เดินไปสักพักก็เริ่มหิวอีกแล้ว โอ้ เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาเมื่อกี้ จะหิวอีกแล้วเหรอ อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ที่ขาดไม่ได้ครับ ต้องมี คาเฟ่นะ ซึ่งคาเฟ่ทั่วๆไปเนี่ยก็จะเป็น แนวคาเฟ่ที่มีของกินที่เป็นขนมของพวกฝรั่งนะครับ พวกโคซุมโคซองอะไรต่างๆนะ ซึ่งผมก็อยากจะ ลองเปลี่ยนแนวดูบ้างนะครับ อยากจะเปลี่ยนไปดูคาเฟ่ที่เป็นไทยๆดู ผมก็มาที่บ้านข้าวหนมนั่นเองนะครับ บรรยากาศภายในร้านก็สบายครับ ข้างหลังก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปถ่ายนะครับ เครื่องดื่มก็ จะเป็นแนวประยุกต์นะครับ ที่ เอามาประยุกต์ให้มันเป็นของไทยๆนะครับ ก็มีหลากหลายเมนูให้เลือกนะครับ ผมก็เลือกนี่เลย ชาไทยกุหลาบนะครับ ไอศครีมก็มีนะครับ ไอศครีมนี่ก็จะเป็น เอามาดัดแปลงให้มันเป็นของไทยๆนะครับ ขนมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ขนมไทยล้วนๆนะครับ ไม่มีขนม ที่เป็นของ ต่างชาติเลยนะครับ มีเป็นร้อยเมนูเลยนะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกชิมนะครับ หรือจะเลือกซื้อเป็นของฝากให้ กับเพื่อนๆก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกกล้วยนะครับ เมนูกล้วยต่างๆ คนที่ชอบกล้วยก็คงจะถูกใจ นะฮะ เป็นขนมไทยโบราณนะครับ หลายๆอย่าง เลือกไม่ถูกเลย นะครับ ในส่วนของขนมสดก็มีเช่นกัน นะฮะ ซึ่งร้านนี้ก็ทำทุกวันนะครับ สดใหม่ นะครับ ไม่มีค้างคืน มีข้าวต้มมัดนะครับ มีหลายอย่างนะครับ จำไม่หมด หลายอย่างก็หมดไปละนะครับ ที่ผมเล็งไว้นี่ก็ขนมกล้วยครับ โอ้ย ไม่ทันแล้วครับ เรียบร้อยครับ หมด <laughs> ไว้มาคราวหน้านะครับ ขนมหม้อแกงก็มีนะครับ สามารถ เลือกซื้อนะครับ กินในร้านก็ได้นะครับ หรือจะเอากลับมาบ้านก็ได้ สำหรับผมนะครับ ก็เลือกชา กุหลาบนะครับ แล้วก็นี่เลย ตามรอยแม่กีมา ทองหยิบ <laughs> แล้วก็วุ้นกะทินะครับ ซึ่งเป็นของโปรดของผมเองนะครับ เลือกกินตามปากของผมเองเลย ตามใจปากนะครับ เอาล่ะ ก็มาถึงไฮไลท์ที่เป็นความต้องการของผมเองแล้วนะฮะ ที่จะมาตามรอยน้องลิซ่านะครับ ในการจะซื้อโรตีสายไหมไปม้วนกินที่บ้านนั่นเองนะครับ ก็ขับย้อนเข้าไปในเมืองนะครับ ซึ่งร้าน โรตีสายไหมในอยุธยาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ไม่ใช่หลักร้อยนะผมว่าหลักพันร้านเหมือนกันนะครับ เจ้านี้ผมไม่เคยกินนะแต่คนเขาก็แนะนำมาว่าเนี่ยแหละเจ้านี้แหละดังสุดละนะครับ อาบีดีแม่ประนอมนี่แหละ ขายดิบขายดีนะครับ ทางร้านก็บอกว่าตั้งแต่ น้องลิซ่าทำคลิปออกมาเนี่ยโอ้ยอดขายนี่พุ่งเลยนะครับ ผมก็ใช้เวลารออยู่สักพักหนึ่งซึ่งทำไม่ทันจริงๆครับนี่ต้องรอแป้งนะครับนี่เพิ่งออกมาเลยครับ ก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันได้ ซึ่งวันที่ผมไปซื้อเนี่ย ทางร้านบอกว่ามีแค่แพ็กเกจเดียวนะฮะ คือ50 บาทนอกนั้นไม่มีครับเพื่อความรวดเร็วและก็สะดวก ขายแบบทันไม่ทำไม่ทันจริงๆครับทางร้านเขาบอก ชุดเล็ก30นะครับชุดต่อมา50เนี่ย ซึ่งเป็นชุดที่ทางร้านนะครับขายวันนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้กลับมาหลายชุดเหมือนกันนะครับ เอาละก็ได้เวลาแล้วนะครับก็เย็นมากแล้วครับประมาณ 5 โมงกว่าแล้วผมก็เดินทางกลับชิวๆนะครับแล้วก็พร้อมกับโรตีสายไหมที่จะเอาไปม้วนที่บ้านนะครับ ก็เดินทางถึงบ้านนะครับประมาณเกือบๆ 6 โมงนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับ